ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของคุณตาสอนะคะ คุณตาสอฝันถูกสามงวดซ้อนนะคะสำหรับงวดนี้ฝันเลขหางเดียวสามโตแดงจึ้งครึ่งนะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ ป๊าดมันไล่กันขึ้นไหมพี่น้องตั๊กแตนบ้านแม่จ้อยบ้านพ่อสอไหม
ออกทำท่าโมจีน
อันโมไล่ๆน่ะบ่มีหรอบ่
ไล่ได้ไล่อัน
อืม
มีแต่ซุ่มนี่ล่ะไล่นั่นมันบ่ใหญ่ดอกเลี้ยงก็บ่ใหญ่
อืมอืม
อ๋อตั๊กแตนตั๊กแตน
อืมได้ครับกลางมุ้ง
ซุ่มนี่มันอยากแตกแล้ว
คอกใหญ่อืมเขางวดที่ว่ามันออกหกหกสอง
แม่น
แล้วก็มาเข้าสามเจ็ดแล้วก็มาเข้าห้าเก้า
แม่น แม่น
เข้าสามงวดซ้อนแล้ว
ต้นอันนี้ก็
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่สุยให้หนึ่งหนึ่งออกศูนย์ศูนย์บ่พ่อ
บ่สุยงวดที่แล้วก็ถือ
ให้อันเก้าอีหยังก่อน
เก้าสองเลขออกหกสอง
เก้าสองหกสองแต่ว่ากลับหัว
เลข
หกเก้าเก้าสองมันมาเล่าให้กลับหัว
เฮาละกลับหัวก็เลยออกอีก
อ๋อ อ๋องวดว่าหันกับเขาหกสองอ๋อ
แม่น
อ๋ออ๋อ
หกสองออกสองเทียเขาทั้งสองเทีย
อืมขนาดมาให้เลขตัวเก่าก็ยังเข้าอยู่เนาะ
อืมอืม
อย่าบอกเด้อว่างวดนี้สิให้ศูนย์ศูนย์น่ะ <laughs> หยอกหยอกพี่น้องเว้าเล่นซื่อๆเว้าเล่นซื่อๆไป
ออกศูนย์ศูนย์อีกอะไร ออกศูนย์ศูนย์ตัวนี้
มีผู้กล้าให้เลขเบิ้ลอยู่บ่
อืม
มีอยู่เด้อเจ็ดเจ็ดก็ยังมีเด้อ
มีอยู่แต่ว่าศูนย์ศูนย์คือสิบ่กล้าให้ดอก
เออ
ถึงกล้าให้ก็บ่มีคนกล้าซื้อหรอกเนาะมันออกไปแล้วนะ
แม่นฝันบ่บัดนี้พ่อสอฝันบ่บ่ได้มาหาสองปีแล้ว
แม่
เว้าหยอก
ครบแล้วบ่
ฝัน
ครบสองปีไปเนี่ย
อืมบ่ครบกับแปะครบพุ่นละจน
ปี
แม่นอยู่บ่
จำหน้าบ่ได้พุ่นละ
ปีกว่าแล้วบ่ได้มาหาเพิ่นน่ะ
หึ แม่นอยู่บ่หึ
ปีกว่าๆ
ทางขาดเลยบ่มา
บ่เป็นหยัง มาซ่าดีกว่าบ่มา
อืม
สิย้ายบ้านนี้ติจังว่าจั่งซั้น
ใหญ่มากนี่
มาช้าดีกว่าไม่มา
ไม่ในห้องน้ำแล้วกันแบบนี้
ฝัน
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าลูกสาวหลานสาวนี่ล่ะเอาหิววิทยุมาให้
ข้างนอก ข้างนอก จ้า
อืม
เบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งฟันก่อนแป๊บนึงไม่สิจำบ่ได้
เอาต่อเลยครับ
อ่าฝันว่าหลานสาวเจ้าของเนี่ยนั่งอยู่แต่ล้าง
ครับ
หลานสาวก็หิววิทยุทั้งเฮียนมาให้อืมหิววิทยุทั้งเฮียนมาให้
จำจริง
พอหิวมาให้แล้วเจ้าของไปเบิ่งเลขในวิทยุ
จ้า
เลขสามสองสองแดงจริงคืนอยู่สามสองสอง
เลขอยู่วิทยุอัน
วิทยุนั่นละอันว่าเที่ยววิทยุลงมาเบิ่งก็ได้
งวดนี้บ่พ่อ
งวดนี้ละเนี่ย
ส
อันนี้กลับ
สามสอง
าม
แล้วนะ
สอง
ตัวแดงจึ้งครึ่งอ๋อเขียนปากกาแดงก็น่าจังสิคือสมเหตุสมผล
แม่น
อีหยังเจ็ดหนึ่งอะพอ
โอ้อันนี้เขียนเรียนคำนวณนี่คือ
อ๋อจ้ะ
ลองคำนวณ
เลข เลขยุวิทยุสามสองสองตัวสีแดงเลย
ใส่ว่าเขียนได้ไหม นี่นี่นี่
จ้ะโอ้เพิ่นตัดให้พร้อมเลยพี่น้อง
เออตัดออกให้แล้ว
อ่ะพ่อเพิ่นตัดให้พร้อมเลย
เลขซื้อง่าย เลขบ่เปลียงเงินหรอก
อืมเลขซื้อง่าย
อืมตัดให้พร้อม
ตัดก็จะได้สามสอง
แม่น
สามสอง
กับสองสอง
นั่นละแน่สองสองนั่นสิเบิ้ลก็ได้เด้
ๆอืม
มันแน่นอนเลย
ไม่
มันเป็นไป
อืม
มีเบิ้ลมาอีกตัวนี่แหม่
ดูดแล้ว
ฝันแต่มือใดนี่พ่อฝันเห็นเลขอยู่วิทยุตัวแดงจึ้งครึ่งฝันมือใด
ฝันได้ประมาณสามมือแล้วสามมือสามวันแล้ว
เกือบตะต้องงวดมันต้นนี่อ
แม่นื
ม
แต่ว่า ฝัน ขึ้นที่แรกขึ้นเลขออกกัน
ได้
บ่ท่านจะบอกว่ามันจะหลายตัวพวก
อื
อืม
ม
ฝันว่าจับปลาได้มาเป็นกระสอบพายแบกขึ้นมาเลยกระสอบปุ๋ยอ่ะ
อืม
อื
เนี่ย
ครับ
มันมันมันกี่หลายตัว
ม อืมอืมอืม
ก็เลยเอาตัวมักเลย
ได้เอาตัวแดงจึ้งครึ่งนี่ให้
ฮะ
เอาแดงจึงครึ่งให้เลย
หางเดียวเลย
เออตัวตัวแดงไงหางเดียว นี่ล่ะเลย
อื
มันจะเป็นหลายตัวมัน
ม
คือจังใดที่จะเขียนไปเลยที่จะมาโค้งสุดท้าย
บ่อันนี้ก็ไอ้โค้งสุดท้ายยังมาใหม่
นะเออเรากันประจบ
ฝันโตแดงจึ้งครึ่งฝันว่าหลานเอาวิทยุมาให้เลขอยู่ข้างวิทยุโตแดงจึ้งครึ่งคือสามสองสองตัดให้สามสองกับสองสอง ลุงเฮงว่าเลขจะบ่กล้าเบิ่นมันเบิ่นได้อยู่ได้เลข
แม่นอยู่บ่
มันสิออกตัวใดมันเคยบอกคนเด้อศูนย์ศูนย์มันก็ยังออกได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่น
เพิ่นว่าบ่ให้ประมาทเลขศูนย์ศูนย์ก็ออกได้ อันได้ยินข่าวว่าแถวแถวนี่นกฮ้องบอกเลขดีแม่นบ่
แม่น
มันฮ้องอีกบ่งวดนี่ ต้องต้องให้แม่บ้านเว้าบ่เรื่องเลขนกนี่
ห้อง แม่นเราเราซ่อมนะเจ้าของบ่ได้ซ่อม
อืม เราสิฟังเราสิฟังภาษานกลูก
อืมอืม
พ่อแม่จ้อยนั่นเราสิเลี้ยงกิรีดเลี้ยงตั๊กแตน
แม่น
แล้วก็
พอได้ยินฮ้อนผิดสังเกตปั๊บแล้วงัวปั๊บโลดเด้
อืม
เป็นเราเป็นคนนั้นกัน
บอกอยู่สามงวดแต่ว่างวดนี้พ่อได้บอก
พอ บ่
เออผู้ลาโค้งสุดท้ายพุ่นน่ะเด้อ
มือมือวันอาทิตย์นั่นห้องอยู่แต่ว่าเด็กน้อยมันมันแซวเลยบ่ใครได้บ่เข้าใจ
อืม อืมเคยเคยเห็นโตเพิ่นบ่เพิ่นมาฮ้อง
เห็นนกเอี้ยง
อ๋อบ่อืม
มาห้อยนี่เลยล่ะ
อืม
ห้อง อันสุดมันออกอย่างกับเฮือนเจ้า
ห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่
อื
หาเก้าสี่
ม ก็ออกเก้าสี่เนาะ
มันออกหาเก้าเนาะ
ออกห้าเก้าก็ออกเก้าสี่ก็ออก
อืม
เราสังเป็นคนสังเกต
บอกต่อกันอยู่สองงวดแต่ว่างวดนี้ท่านได้บอก งวดนี้ บ่ท่านได้บอก
ว้ามันเขียนแดงจริงคือเป็นตางามแท้
โอ้สีแดง
เอาเพิ่นว่าพศว่า
อืม ว่าแดงจึ้งครึ่งเนาะ
เพิ่นเลยเขียนให้มันสมเหตุ
แดงจึ้งครึ่งนั่น
สมเหตุสมผล ก็แล้วตัวแดงจึงครึ่งซะ
เอานี่งวดนี่งวดที่สี่แล้ว
คันเขางวดนี้เป็นสี่งวด
แน่น
ก็พัดเข้ามานี่มันบ่ครับ
แน่นแน่นแน่น
อืมเขาต่อต่อกันเลยแมันบ่ครับ
ติดต่อกันเลย สี่งวด
อ๋อบ่ได้มาตามมาช่วงมึงหั่นเนาะ
มาตาม
หืมช่วงว่างั้นนะเพิ่นดังอยู่เลยเนาะเลยบ่มีไผมา
อืม
ก็พอดีกับบ้านผู้โดนมา
อืม
เท่านั้นล่ะช่วงของมันคนเฮาบ่กล้ารวยพร้อมกัน
แม่นอยู่มันก็บ้าคนละเทื่อ
อ่าจังหวะไผจังหวะมัน
ในในยินข่าวว่าดังแห้งเนาะเดี๋ยวนี้แม่เขาสามงวดซ้อนเล่นแลนมาเลยเหยียบร้อยมาเลยเดี๋ยวนี้มาตะโศกหินขาวพุ่นอีหลีว่าหันแม่จ้อยไปเห็นหนูอยู่ธนาคารธกสหนูคือมาพี่ยินพศว่าโอ้ยเขาสามงวดบ่มีคนลงทุนนำหนูก็แลนเหยียบมาเลย
<laughs> เออ เออ เออ
สรุปว่างวดนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้เลขอยู่วิทยุร้านสาววิทยุมาให้เพิ่นไปเห็นเลขอยู่วิทยุโตแดงจึงคืงคือสามสองสองนะคะบอกว่าบอกธรรมดาเพิ่นตัดให้พร้อมสามสองกับสองสองเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ อันช่วงนี้บ่ได้ไปลงเคียนหาปลาบ่ตา
บ่
เรียกรถ
ซอ
บ่ได้ไปไสหรอก
อยู่ข้างล่าง
อืม
เพราะว่ามัน
บ่ได้หาปลามา
จังไดล่ะอายุอายุก็หลายแล้ว
ฝากไว้
ไปได้แค่ห่วย แล้วก็ฟ้าว
เอาว่ามันอายุสิบแปดนึงว่าแม่นบ่
ฮะ
ฮะหลายแต่เตียอายุว่ามันสิบแปดนึงแม่
<laughs>
หยอกเพิ่น เอ้ยอยู่น้ำลูกน้ำหลานนี่แหละเลี้ยงตั๊กแตนบ่ได้เลี้ยงงัวแล้วเนาะ
เลี้ยงหลานเลี้ยง
เลี้ยง
เอาหัว
หลาน
หลาน
ขายแล้วบ่แต่ซอ
เลี้ยงตั๊กแตน
หึ
งัวมันขายแล้วเด้
หัวขายไปแล้ว
ขายแล้ว
อืม
ลูกบ่ให้เลี้ยงคน
ตั๊กแตนก็ได้หาหญ้าที่ว่าสิบ่ได้หาหลายทองงัวมันบ่
อืม
โลแปรซ้ำกันมันหลายกว่า
อื
ซ้ำกัน
อืม
มมาบัดนี้ก็เลี้ยงหาคอกหกคอกแม่ฮอดจิ้งหรีด
มือละ ยามมื้อเช้าก็รดน้ำหนึ่งยามมื้อแลงก็รดน้ำหนึ่งแต่ช่วงมันเล็งนะ
มีฮอดจิ้งหรีด
แต่ละคอกมันบ่หรือรวมกัน
ไปเอา
ร่วมกันหมดเลย
อ๋อ
ว่าสิเฮ็ดบัดนี้ว่าสิเฮ็ดเป็นสามรุ่นอันนั้นรุ่นหนึ่งแม่นบ่รุ่นนี้รุ่นหนึ่งแล้วก็นี่อีกรุ่นหนึ่ง
ไปเอาหญ้าใส่
ฮะ
หญ้าไปเอาใส่หญ้า
สวนนี่แหล้วปลูกไว้น่ะ
อื
ยาปลูกเอายาปลูกตามหมู่นี้
ม
ใบช่วงนี้เราใช้ใบอ้อยถ้าใบอ้อย
แน่
อืม
นี่เวลาเราเอาไปกินนี่มันสิกรอบแซ่บ
อ
อืม
ถ้ามันกินใบอ้อยนะ
ืม
เชิญลองเชิญลอง พูดด้วยหลายแสน
โอ้ยเบิดแล้วพ่อเอ้ยเว้าดอกไปหาหมอเบิดหลายเลย
อืม
อืม
อ่ะสรุปตัวเลขให้
<laughs> อยากหัวเด้ยังยางมาพากล้อง
เอา
ว่าหันหลังไป
กับของบัดนี้
ก็เยอะอ่าแล้วใส่กรอบ
เอ อ
สรุปตามนี้นะครับเด้อนะครับ
สรุปรายเที่ยแล้วพอแล้ว
คุณตาสอเพิ่นเพิ่นก็มั่นใจตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันหลายเทื่อฝันหลายอย่างอยู่แต่ว่าเพิ่นมั่นใจชุดนี้นะครับเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขอยู่วิทยุของเพิ่นสีแดงจ้ายวายเพิ่นว่านะครับสามสองสองนะครับตัดก็จะได้สามสองกับสองสองนะครับเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันต่องวดพุ่นเนาะ
พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอานะครับฝันต้องงวดแต่ว่ากันที่สำคัญนี่คือเพิ่นเข้าต่อกันมาแล้วสามงวด
แม่น
นะครับ
เข้าสามงวดถ้าเข้างวดนี้จะเป็นงวดที่สี่เพิ่นว่าหากบ่มีคนลงทุนนำ
พอเฮงก็เคย ตามเพิ่นอยู่ตะกี้นะครับช่วงหลังมาพอเฮงก็บ่ใครได้มาก็บ่ใครได้ตามเพิ่นมาก็บ่ทมจังหวะกัน งวดนี้มาอีกรอบนี้นะครับเปิดตัวรอบที่สองนี่เนี่ยนะครับพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเป็นแนวทางให้เป็นโชคลาภกับพี่น้องเด้อนะครับ
ต้นนี้ก็ดกคักเด้ของเขาลงกรุงเทพเพิ่นต้นไม่ไกลนี่จ้ะเอาลงไปให้เด็กหน่อยเขาไปขายกรุงเทพ
บ่เพราะว่าธรรมดาเอาวิทยุมาให้เบิ่งพร้อมใส่ตัวแดงจึงคืออีหลีบ่
โอ้ ของแท้ไหมเบิ่ง
เอาแม่นอีหลี
บ่
อืม
บ่แม่นคนเว้าเล่นนะนะ
อ๋อตาสอพูดเล่นไม่เป็นพูด
อืม
อืม
แต่เรื่องจริงๆตัวแดงอีหลีพี่น้องสามสองสองที่ที่ว่าที่เอฟที่เอฟว่ามันที่ว่าที่เอฟสามสองสองแม่มันนี่
พีเอฟ
น้องไผ่เจ๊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 แม่ก็เลยหับเฝ้าหับเอา
เรื่องจริงด้วย อื
อืม
พูดน่ะสวยงามบ่
ม เอาอย่าฟ้าเอาไปเครื่องนี้พันเห็นอยู่ค่ะมี
เอา
มากระเทิดอะไรเสี่ยวมาให้เบิ่งอย่างละสิ
โทรศัพท์ ว้าย
มาแล้ว
ก็เดี๋ยว
มาแล้วมันเสื่องไว้แต่
สามสองสอง
เยอะเออ
สาม
อีหลี
นี่หลักฐาน
สองสองนะครับตัวแดงคือกันกับพ่อใหญ่เฮงเขียนเด้อพี่น้อง
เว้าเลี้ยง
อืม
เอ้ย
จริงเว้าเลี้ยงผู้อื่นมาเว้าแต่ว่าออกบ่ออกนั่นอีกเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นแค่แนวทาง
เอาเป็นแค่ทางนะครับเด้อพี่น้อง
บ่ได้ต้องออกศูนย์ออกสองสอง
แมลงเทอเลอร์เลย
สามารถได้เป็นเบิดได้
สู้ๆมันๆนะครับตัดซอ
คันคันออกสองสองนี่วิทยุนี่สิไปไสขึ้น
ออกมาแล้ว
ฟังคือเก่า
เอาขึ้นหิ้งเอาขึ้นหิ้ง
นี่วันสิเอาขึ้นหิงอืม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 
ฟังคือเก่าฟังข่าวฟังหมอลำคือเก่า
เอาจะมาอีหลีบ่งวดนี่จะเป็นงวดที่สี่บ่มาพิสูจน์กันนะครับในวันที่
เดี๋ยว
หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
มือวันที่หนึ่งสิมาเบิ่งหามันออกสามสองสองตาซอสิแบกวิทยุแลน